มาช่วยซุปตาร์เลือกแว่นกันหน่อยครับ มาเจอร้านแว่นตาเปิดใหม่ทันสมัย มีกรอบแว่นให้เลือกหลายแบบแถมราคาไม่แพง เป็นร้านที่มีอุปกรณ์สุดล้ำแห่งใหม่ในภูเก็ตเลยครับ มีแว่นตาให้เลือกครบทุกรูปแบบ มีทั้งแว่นกีฬา แว่นกันแดด แว่นสำหรับเล่นกีฬาที่มีค่าสายตา แว่นสายตาสำหรับว่ายน้ำ แว่นป้องกันรังสี UV แว่นตากันลม และแว่นตาที่มีฟังก์ชันถอดขาแว่นได้ แว่นตากันแดดแบรนด์เนมมีหลากหลายยี่ห้อเลย ร้านนี้เขาตรวจสายตาแบบละเอียดโดยนักทัศนมาตรซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านสายตา ให้คำแนะนำดูแลสายตาได้ถูกต้อง แถมมีอุปกรณ์วัดตำแหน่งดวงตาอัจฉริยะ ทำให้ได้แว่นสายตาที่มีความแม่นยำ และตอนนี้ซื้อครบ 6,000 บาท รับกระเป๋าผ้าสุดน่ารักฟรีไปเลย ชื่อร้าน Little Lens and More อยู่บนถนนวิรัตหงษ์หยกตรงข้ามตลาดท้ายรถนาคา เป็นไม่กี่ร้านในประเทศไทยนะครับ ที่วัดสายตาโดยนักทัศนมาตรมีแว่นตาครบทุกรูปแบบ เริ่มต้นที่หลักร้อยเองนะครับ มีแว่นตาสำหรับเด็กที่มาพร้อมอะไหล่ครบครัน ที่นี่เขาใช้เครื่องมือทันสมัยวัดค่าสายตาได้แม่นยำ เครื่องมือแบบนี้ไม่ค่อยมีในร้านแว่นทั่วไปนะครับ ตรวจวัดค่าสายตาโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง นักทัศนมาตรเนี่ยต้องมีใบประกอบโรคศิลป์ เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจสุขภาพสายตาได้อีกด้วย ใครกำลังมองหาแว่นตาคุณภาพดีราคาไม่แพง ปักหมุด Little Lens and More ได้เลยนะครับ